เข้ามาทำไมเนี่ยปลาไม่ขึ้นเลยสวัสดีครับฮัลโหลพี่พอฮัลโหลพี่
แล้วทำไมเข้าไปในนู้นอ่ะ
อ้าวก็ปลามันขึ้นนี่วันนั้นน่ะวันนี้ไม่ขึ้นเลย
เออ มันอยู่น้ำดีตรงนั้นปลายน้ำเสีย เออ
ออกไม่ได้แล้วโดนปิด
ออกไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
รถตัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอย่าหาทางออกก่อนออกเถอะออกเถอะน้ำไม่ดีออกเถอะออกเถอะปะออกเถอะ
ยังไง
เอาไว้นี่แหละพี่เดี๋ยวผมนั่งหลังไป
เข้ามา บอกว่า
วันนี้เรามาตกทริปนพอนะทุกคน แต่ว่าวันก่อนทริปที่แล้วอ่ะเรามาตกติดติดกันบ่อติดติดกัน แล้วที่เนี้ยก็มองตั้งแต่วันนั้นอ่ะปลามันขึ้นดีพี่เดียวว่าปลามันขึ้นดีก็เลยมาทางท้ายท้ายบ่อ พอมาวันนี้น้ำมันทำไมพี่เดียว
น้ำมันเสียเป็นฝ้ามาเลย
น้ำมันเสีย
พาเข้ามาหมดเลยอะตอนนี้สรุปสุดท้ายต้องถอยกันหมดเลย
ก็เลย ใช่พากันถอยหมดเลย เพราะว่าเหมือนน้ำเสียมันพัดมาอยู่ตรงนี้กัน ก็เลยต้องไปข้างหน้าบ่อต้องขยับตามหาปลาเนาะ
เนี่ยการตกทริปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตีตรงไหนก็ได้นะต้องต้องตามฝูงปลาให้ถูกเลยเพราะว่าถ้าเราเราดูปลาไม่เป็นตามฝูงปลาไม่ได้นะมีโอกาสแห้วสูงนะเห็นบ่อลูกขนาดเนี้ยไอคนที่เวลาเขาได้เขารวยคือรวยจริงๆนะอย่างคนอย่างคนไม่ได้เนี่ยเชื่อไหมบางคนน่ะวันนั้นเราได้
มัน
เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวบางคนได้ สี่ห้า ตัวก็มีนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราจะตกแล้วต้องรวยกันทุกคนนะไม่มีไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วก็ต้องมองปลาหาจุดใช่ไหม
ต้องดูปลาให้เรียกว่าต้องดูหมายให้ขาดเลยว่าปลาขึ้นไหมถ้าปลาไม่ขึ้นต้องหนีก่อนอยู่ไม่ได้
ตอนนี้ก็เลยพากันขยับไปจะไปข้างหน้ากันหมด
มาอยู่เนี่ยมีร่มด้วยไหม
เออเอออยู่ตรงที่มีร่มแล้วกัน จะได้ไม่เหนื่อยมาก
นู่นพี่พออยู่นู่นเลย
ใช่ อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ แต่ปลาบ่อเนี่ยไซส์ใหญ่เยอะ
แต่ถ้าไม่กินก็ต้องวิ่งนะ
ใช่ ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องตาม
ต้องก็ต้องก็ต้องไปนะตามปลานะไม่ไปไม่ได้อันนี้ก็มาด้วยวันนี้นิกอาร์มันโดเจ็ดนิ้วเนี่ย ไอ้บอมมันโดดลงรถเฮียแล้ววิ่งตามมาใหญ่เลย
แม่ง หัน หันหลังมาทีอีกทีพี่บอมหาย พี่บอมคิดว่าพี่เดียวจะจะจอดตกตรงนั้นแน่เลยอะ
เดินมาจากนู่นน่ะ
แล้วลงจากรถทำไม
คิดก็เห็นทำท่าจอดแล้วเห็นถอยหลังเออใส่จอดอย่างนี้ลงเสร็จปุ๊บอ่ะเขาไปแล้ว
จอดคุยกับเขาจอดคุยกับเขาเฉยๆ
เดินเดินดูปลาพี่เดินดูปลา
แม่งรอบบ่อได้บอม
ตลกอะ
เดินดูปลาพี่เดินดูปลา
หันหลังไปอีกทีพี่บอมหาย
หันกลับมาไอ้บอมไปไหนวะเฮียลงจากหัวบ่อ
โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวกันก่อนนะคะ
มา เลือกเบ็ดนะ เช้านี้ต้องใช้กระดี่ก่อนเพราะว่ากระดี่มันจะเป็นเหยื่อที่ปลากินเร็วมากกระดี่ยางแรมเพจนี่ เลือกสีส้มแล้วกันไอ้ดีมเขาจะใช้เขาเขาจะใช้สีชมพูหรือเปล่าใส่สีชมพูให้ดีมก่อน อ้าวเอา
อ๋อดึงตัวครับ
เซ็ตเบ็ด
เริ่มได้เอาตกเลย
อุ้ยภัยท่วมเลย วันไอ้บ่อนู้นเหมือนกัน แดกเก้าโมงตอนเช้านี่มองหน้าไอโอมเฮียปลาขึ้นเต็มไม่ไม่แดกวะเอ้าไอ้เฮียเหยื่อใครวะเนี่ยนี่มันแทบปลาขังนี่หว่า เฮ้ยแม่งแรมเพจไปกัดกระเทพปลาขังอีกอะโอ้นี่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 ปลาเหยื่อยางเทพปลาขังนะครับของนานิกนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเกี่ยวมือผมโอ้ยเฮียกิฟหาอะไรของเขาวะเนี่ยไอ้เฮียแข็งชิบหายกิฟอะไรของนิกวะเนี่ยเอ้าโคตรแข็งเลยพันกับผมอยู่นะนะใจผมตัดเปล่าอันนี้เราเราต้องทำแบบนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เพื่อนเราได้ปลานะครับเราต้องปล้นเหยื่อเพื่อนไว้นะครับ เอาบอมโดนแล้วไอ้บอมโดนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ใหญ่ไหมบอม
แปดเมตรอะพี่
แปดเมตรเลยเหรอ
อืม
ไหนวะ
ตัวสักกระป๊อตหนึ่ง
ตัวแค่นั้นน่ะ
เออ ตัวสักกระป๊อตหนึ่งเฮียจะหลุดป่ะเนี่ย
โอ้มันผอมอย่างนี้วะ เหรอบอมได้ตัวหนึ่งนะครับบอมมันได้แล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเกือบหลุดเอานั่นไงหลุดแล้ว
นั่นไงหลุดพอดี
แม่งไล่กัดมา ต้องใช้ปลายางมั้งเนี่ย อยากใช้ปลายาง อุ๊ยโดน โดนแล้ว
โดนไหมดีม เอาสวิงเปล่า
เอา หรือจะให้หนูยก มันเสี่ยงนะ
ตัวใหญ่เปล่า
ไม่ใหญ่
สวิงไหม
ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เต็มคอเลย
ดีม เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวมันขึ้นมาแล้วเหรอ
หลบหน่อย
ดู ดูดิโอ้โหใหญ่เว้ย มาลากมาลากมาปลาต้องดีมตัวแรกขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ไซส์ดีไว้ดีม
เยอะเยอะอย่า
โลกว่าเหมือนกันนะ
โอ้โหแม่งกินเข้าไปโอ้โหแม่ง
โอ้โห
อมเข้าไปหมดเลย
มิสคอเลยนะครับ
แรมเพจสีชมพูพริ้งนะคะทุกคน
อืม ชอบหาสีอะไรที่ไม่มีขายมาใช้เนี่ยนะ
เอ้ยเอาอยากอยากได้ก็ทักหาแอดมิน
โอ้นี่สีชมพูเลย
สีเนี้ย ชมพู
โอ้มิดคอเลยนะครับ
ชมพูไทเกอร์
ข้างข้างนอกกับประเด็นเพียบเลยชนแบบตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งเลย
ตึงตั้งเลยนะ ตึงตั้งตึงตั้งเลยนะ เอาไอ้บอมโดดเหรอ ปลายบอมโดดปลายบอมโดดตัวใหญ่ไหมบอม
ใช่โดนตรงนี้เอง
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาสวิงก่อน
เต็มคออยู่พี่ เออมันอ้าปากอะเนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอมมาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่อย่าให้มันเข้าป่านะ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเลย
ไอ้เหี้ยมึงยกหนีสวิงกูทำไมเนี่ย
เลยเลย
นี่ปลาบอมขึ้นมาแล้วครับโอ้ไซส์ใหญ่เว้ยบอมไซส์ใหญ่เว้ยโอ้ยนี่กินอีเขียวเลยนี่หว่า
อีเขียวอีเขียวเสียวทุกหมาย
อืม
อีเขียวเสียวทุกหมาย
เช้าเช้านี่ต้องแรมเพจนะแม่งแดกดีชิบเป๋งเลย
ตีไปเหอะกอมานี่เก่งข้อมือรอเลยไม่ชนปนินก็ติดหญ้า
ประกบเขาก่อนไอ้เหี้ยเขากินดีเหลือเกินแต่กูจะให้เขากินดีคนเดียวไม่ได้หรอกกอยังไงครับกอยังไงถามหน่อยกอยังไงครับ
ก็เฉยๆครับ
กอเฉยๆน้าเข้าที่เดิมของน้าไม่ได้แล้วแหละเพราะผมเข้าแล้วไอ้ดีมเข้านี่เว้ยที่ของเขาเนี่ยเรายืนเลย อือหือ อือหือไม่อยู่เฮีย เม็ดท่วมเลยสัตว์แม่งกินลอยลอยๆเนาะ โอ้โหข้างหน้าเลย ทำไมถึงทำแบบนี้หัวกี่กรัมคะเนี่ยหัวจิก หัวเจ็ดเท่ากัน อ้าวนั่นไง อือหือโดดบินเลยปลา อือหือบินเลยครับมา เอาละครับขึ้นพร้อมกันเลยนะได้ไหม นะได้ไหม ได้ไหมโอเคนี่ครับได้ผมได้หนึ่งตัวแล้วนะนี่มีมีคนมาปลดปลาให้แล้วเอาฟ้าเราปลดที่พี่หน่อยนี่ปลาตัวแรกของผมมาแล้วนะมาเอบิมาเอบิสีขาวสีกุ้งขาวเลยนะฟ้า
กลืนซะด้วยดิพี่
โอ้กือนี่พี่หย่อนนานไปหน่อยว่ะหย่อนนานไปนิดนึง
เกือบถึงกระเพาะอ่ะโอเค
รอนี่ครับ
เรียบร้อย
โอเคนี่ครับปลาเอบิสีขาวนะครับ
อะไร มันใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ใช่อ่ะเอ้าเฮ้ยตายแล้ว อุ้ย อุ้ยหนูจะได้ไหมเนี่ย ตายแล้ว โอ้ย มันต้นอะไรเนี่ย อุ้ยหนูจะทำยังไงดีอะตัวเนี้ย
งัดงัดดึงงัดเลยพี่งัดอย่างเดียว
หุยมันไม่รอดแน่เลยว่ะ
อ่ะถ้างั้นหย่อนหย่อนคันไปก่อนหย่อนคันไปก่อน
มันต้องมุดแน่เลยว่ะ
เออหย่อนหย่อนแล้วดึงเลย
หุย
หย่อนหย่อนให้มันลงไปนิดนึงก่อนหย่อนให้ปาล์มลงไปนิดนึงแล้วเอาขึ้นมา
อุ๊ยมันวัดไม่แรงไงหลุดแน่เลยอ่ะ
เอองัดเลยจังหวะนี้งัดเลยเออนั่นแหละ
ขึ้นมา
เฉียงงัดเฉียง
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เย่
เฮ้ย
เอ้า ปลาหาย
เหยื่อหาย
เหลือแต่หัวจิก
นะตัวเป็นโลเลยนะเดียว
ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เกือบเกือบได้อยู่ในน้ำเกือบเกือบหลุดแต่กลับมาได้ไปเอาปลายางกันฝากด้วยนะฟ้า
ได้ครับได้
นี่สายหย่อนเลยกัดสายหย่อน กัดสายหย่อนเลย อือหือกัดสายหย่อนเลยฟ้าแล้วขี้มันอยู่ไหนวะบอม ไอ้เหี้ย
มีมีครีมผมอยู่ในกระเป๋าไม่อยู่
ฟ้ามาแล้วเว้ยฟ้ามาแล้วเว้ยฟ้าเร็ว เอา เอาแดกยับเอาชิปเอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยหักด้วย
โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาคันผมไปก่อนเปล่ามีป่ะ
เย็ดแค่
เฮียกูนี่สตันเลยนะครับ
ไม่ได้วัดอะไรแรงขนาดนั้นเลยนะน่ะ
ดังสายไฟกระจายเลย
มันมันขาดด้วยนี่ไง
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
บอมคันหักนะครับคันละหมื่นสองไปเรียบร้อยแล้วครับขอยบอมตกปลาแพงเลยครับ ครับ เสร็จแล้วมันก็เอาจีลูมิกกูมาตีนะครับ <laughs> แล้วมันก็เอาจีลูมิกกูมาตีนะครับสายไฟบนหัวนะครับบอม <laughs> ตีผ้าสายไฟดิ เรียบโอ้โหไม่อยู่ว่ะ ไม่ท่วมเลย เราจะตียากกันหน่อยนะเพราะว่าสายไฟมันอยู่บนหัวหมื่นสองไปกับตาเลยครับเห็นกับตาดังเพี้ยโอ้หันกลับมาโอ้โหขนลุกหัวเราะแบบฮือ ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาอย่าร้อง
ไม่ใช่หมายถึงพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยคันกูเบาๆหน่อยโอ้โหวัดที
ผมก็เบาแล้วนะพี่
โอ้โหโอ้โหแดกพร้อมกันเลย แดกพร้อมกันเลยไอ้ฟ้าของเราก่อนเว้ย โอ้ตัวใหญ่เว้ย ดีมกอเรียพื้นมาเนียนๆเลยดีมปลา ชึบโหไซโลกว่า โลกว่าแน่นอนตัวนี้โลกว่าแน่นอน
โคตรชันเลย
โอ้ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่เบ้งเลยนี่โคตรปลาช่อนชัดๆหืมปลายางไมเอบี หืมตัวโคตรใหญ่นะครับดูดูไซส์ โอ้โหใหญ่มากตัวนี้โลกว่าพี่ว่ามีโลครึ่งอ่ะเนาะโคตรใหญ่นะ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
สุดยอดไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ช้าช้ายกเบาๆเลยอ่ะ
ค่อยๆเผาอ่ะรุ่นนี้
อุ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ยบอมบอกแซวไม่ได้นะเว้ย
ช่วงนี้ช่วงนี้กำลังตึงอยู่ด้วย
แซวไม่ได้นะเว้ย
หน้าตึงเปี้ยเลย
ช่วงนี้หน้าผมกำลังตึงอยู่ด้วย
เหี้ยแมวก็ตายคันก็หักบอมบอกชีวิตกูไอ้สัตว์เด้อช่วงนี้
อ้าวเฮียกูได้ปลายางกูคืนด้วยว่ะ นี่ไง นี่ไง เออที่ขาดไปเนี่ยไอ้ปลาไอ้อันนี้แหละมั้งที่ข้าที่ว่าลอกคันผมหักอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอออันนี้ที่ขาดเมื่อกี้เออได้ปลายางคืนด้วยว่ะแน่นอนว่ะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ตัวที่จีบไปแหละ
เอาเรื่องอะไรหลบหน่อยดิเอาเรื่องเหรอ ให้มันช้อนหายไป
จิบปุ๊บแดกปั๊บเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกขึ้นให้เอออ่ะ อ่ะอ่ะโอเค บาปดิโดนไป โดนไปต้องหมื่นสองแล้ว ต้องบาปแล้ว แน่นอนปลดเสร็จใส่สวิงด้วยเป็นไง ปลดเสร็จปุ๊บใส่สวิงเลยเป็นไง เทพจัดอ่ะ มันเหลือแต่ตัวแค่นี้แล้ววะ
ตกด้วยนะครับทางนั้นไม่กินแล้วผมต้องอยู่นี่แล้ว มีสวิงไหมโอเค โอ้โหสัตว์ ไม่ท่วมเลยเฮ้ย ปลามขยับฝูงมานี่นะ ครับ โอ้โห พอมา
มีสวิงไหม
เอิกเลยไม่เป็นไร ไม่ใหญ่มาก เปลี่ยนสายใหญ่มาแล้ว
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
อืมเปลี่ยนสายใหญ่มาแล้ว
ตอนนี้ผมวัดขาดอ่ะยังไม่ได้ออกแรงเลยปั๊บขาดเลย
มันมัน
มันขุยแล้วไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนังดีมเริ่มเปิดพัดลมแล้วนะไม่ไหวแล้วร้อนแล้วใช่ไหม
เออ ดูเลย <laughs> สายไฟ
อ๋อสายไฟแล้ว
โอเค ไปตรงนู้นดีกว่าวะเพราะว่าตรงนี้น่าจะน่าจะคันหักตามพี่บอมอ่ะ
เมื่อไปตรงนู้นไปยิงข้างข้างพี่บอมเนี่ยเริ่มร้อนแล้วเราได้สิบกว่าตัวนะไซโลงั้นเลยตรงนี้
ไป
ไปลุยไปลุย
เอ้ยมาตีโอ้ตรงนี้ดีกว่าไม่มีหญ้าเลย ไม่ใช่ด้วยสิ อ้าวอ๋อเกี่ยวกันนี้
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเกี่ยวกันนี้ก็ของผมปลาวะ
ปลาของมึงก็ปลาปะของกูน่าจะเป็นปลานิลป่ะไอ้เหี้ยดูดิ
อ้าวผมคิดว่าเกี่ยวกับนั้นนี้ก็เนี่ย ผมคิดว่าเกี่ยวกับนั้นนี้ก็เนี่ยแล้วผมก็ปล่อยไว้เลยนะน่ะเมื่อกี้เนี่ย กระดี่มันก็แดก กระดี่มันก็แดก ไม่ไม่ไม่ที่นี่ถิ่นผมนายก็รู้ว่าที่นี่พนัส
แต่พี่บอมอยู่ที่ไหนนะ
นู่น นี่ไง
โอ้โหโอ้โหได้ได้
อยู่ข้างซ้ายนะนิกอะ ข้างซ้ายของผมเนี่ย
ดูเขากอเหมือนกระพงเลยอ่ะ
มันจะโดดดีนะนะเห็นไหมน่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้กันเดี๋ยว
เห็นไหมน่ะ
ปลากายวะเนี่ยฮะพี่ตกปลากายเหรอ
เนี่ยมันมันขึ้นน้ำแล้วเนี่ยถ้ายกนี้ปุ๊บมันเรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
กดไว้ก่อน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  เองเองกดไว้เองกดไว้
เชื่อผมเถอะสิ่งที่ผมคิดที่ผมทำมันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละ
หนูจะเป็นพยานให้
หัวเพื่อนนี่หัวเพื่อน
ว่าพี่บอมได้ปลา
โอ้ย
ถ้ามันหลุด
มึงไอ้บอมถ้ามึงตัวใหญ่เหมือนไอ้นิกหรือตัวเมื่อกี้กูจะไม่ว่าเลยเนี่ย
เอ้ยใหญ่นะ
เฮ้ยใหญ่นี่หว่า
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หัวโต
อ่ะยกเลยแล้วกันไม่มีสวิงก็
เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้มาออกันตรงนี้ก็หมดแล้วดูคนนู่นมาออกันหมดแล้วนู่นก็เพียบเลยนะครับอะไรหนูเอ้าเบ็ดเกี่ยวหน้ามาแล้วดีม
ดีนะมีข้าวแบบ
เออดีนะมีผ้าบัฟแม่งก็ตกติดหน้าเลยหาปลานิกนิกทางนู้นน่ะกินดีกลับทางนู้นน่ะหัวบ่อนู่นน่ะนู่นน่ะกินดีเชื่อผมเนี่ยทางนู้นน่ะเอาเก้าอี้ไปนั่งตรงนู้นเลยนะนะไปนั่งไปนั่งตรงนู้นนะทางนั้นน่ะเออ
เดี๋ยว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 ตกอีกสักชั่วโมงเดี๋ยวไป
อ๋อเอาให้หมดปลาก่อนใช่ไหม
ให้หมดปลาก่อนเดี๋ยวไป
เนี่ยเขาใช้เหยื่อยางเทพปลาขังบ้างทั้งตัวทอดแล้วกรอบใช่ไหม
ใช่
โอ้ยขนลุก
เย้
ดีมโดนปลาแล้วเว้ย ฮะ หยุดโดนปลาแล้วเว้ยช้อนมันก่อนเว้ย ตัวใหญ่ไหมดีม
ใหญ่
ใหญ่ด้วย
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนวะ โอ้ยไซส์ดีนี่หว่าโอ้โหโลกว่า
ใหญ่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  ใหญ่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 
เอามา
อยู่ไหนวะเนี่ยปลา
เนี่ยมา
พี่เดียวหนูมองไม่เห็น
เออพี่พี่ช้อนได้แล้ว
<laughs>
โอ้โอ้
โหใหญ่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 
ดีว่ะโอ้แต่ดียางแรมเพจด้วยนะ
กระดี่ยางแลมเพจ
ตัวไซส์ดีเลยนะได้มาอีกตัวนะครับน้องดีมกระดี่ยางแรมเพจด้วย
แลมเพจ
นี่ ได้เยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย
ใช่
เป็นอะไรนะ
ฮะ
เป็นอะไร
ตูดชื้น
ทำไมถึงชื้นอ่ะ
นั่งบนหญ้าไง
อ๋อนั่งข้างหญ้า
วันนี้วันนี้ไม่ได้เอาเสื่อมา
ตอนเช้านี้ได้มากี่ตัวแล้วเฉพาะหนูเนี่ย
สาม
ได้สามเองเหรอ
ใช่
แต่ได้ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ไหวแล้วเพราะว่าเช้านี้ร้อนจัดเลยใช่ไหม
แล้วตอนนี้ลมเนี่ยโอ้โหลมก็แรงฝนน่าจะมาไหมเนี่ย
ฝนจะมาถ้าถ้าฝนมาพี่ว่าน่าจะเลิกกินเลยแหละปลาตอนนี้เพราะตอนนี้มันก็เริ่มเงียบๆแล้วด้วยแล้วก็เหยื่อช่วงเช้าที่เราใช้กันนะครับก็มีสองตัวก็คือตัวกระดี่ยางแรมเพจนี่นะครับกระดี่ยางแรมเพจที่ใช้กันนะครับแล้วก็มีปลายางมาอีบิด้วยนะครับปลายางมาอีบิแล้วก็หัวจิกเดี่ยวโป๊ก ปลายางนี่ก็ใช้แบบมีใบหลิวนะครับช่วยเสริมด้วยแล้วกันนะครับนี่เมื่อเช้านี้ก็กินแทบทุกสีแหละที่เราที่เราใช้กันนะครับใช้กินแทบทุกสีเลยแต่ตอนนี้มันกลับมากินไอ้นี่แล้วกระดี่ยางแรมเพจแล้วนะครับก็มันก็เหลือตัวที่ ยังไม่โดนบ้างนิดหน่อยนะแต่ตอนนี้ก็เงียบเงียบเงียบกันแล้วแล้วฝนก็มาแล้วด้วยนะครับก็ต้องรอลุ้นอ่ะถ้าถ้าฝนตกจริงก็ซวยเลยวันนี้เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยพวกปลาในพวกบ่อเบญจพรรณเนี่ยจะไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ
ไม่ต้องหยุดหนูกอมาเรื่อยๆเลย
เห็นไหมล่ะ โดนแล้ว
โดนดินก็โดนเอาโดนคู่เอา
โดนคู่เลยนี่โดน
ปลาคุดอ่ะ
เอองัดเลย
ตอ โดนตอเอ้ยปลาดีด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 อย่างงี้
ปลาคุดปลาคุด
อย่างงี้อย่างงี้เออเดี๋ยวมันออก
เออ เออดีสายดีสายดิ้ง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 เหมือนกีตาร์ดิเออเอาเอาละเอาเอา ดีดข้าวดีดข้าว เอาดีด มันคุดเว้ยไม่เป็นไร
พุดพุดของนี้ก็ใหญ่
เออ ดีมคุดนะครับน้องดีมปลาคุดนะครับโอ้ อืม
ขวา หัวขวาอีกแล้ว
โอ้โหน้องเล็กก็ใหญ่นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้คุดสิ
ดีมคุดอยู่นะครับ หลุดหลุด
ไม่จริง
หลุด
หลุด หนูไปโหนนั่นไง ตั้งค่อยๆ
เทพปลาขัง
โอ้ดีนะเป็นสปินนิ่ง เย้ โอ้ย ไม่นะไม่นะ โอ้ไม่นะไม่นะ อุ้ยเตอร์ เตอร์แล้ว เย้ โอ้ยหกสิบ อุ้ยหกสิบสองแน่เลย พี่เดียวมาวัดหน่อยสิ
ความยาวหกสิบสามเซนโอ้ย
ปากชนนะ
ใช่หัวชนเลยนะครับนี่ หกสิบสามเซนเป็นปลาที่ยาวมาก มีเรียบร้อยกระดี่ยางแรมเพจ โคตรใหญ่ของดีม โห ใหญ่มาก น่าจะใหญ่สุดในวันนี้เลยเนี่ยโหโคตรยาวเลย โอ้สุดยอดโคตรใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ ระวังแขน นี่ กระดี่ยางแรมเพจ สีดำ สุดๆหกสิบสามนี่ซัดแรมเพจนะครับ อย่างบักเลยดีม
ไปเราไปดูปลากันดีกว่าเราต้องกลับบ้านได้แล้วนะมันเย็นแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีปลาอยู่ตัวนึงว่ะ มันต้องเอาไปรวมด้วยเนี่ย กระชังจะแตกไหมเนี่ยเต้อ อ่า เรามาดูปลากันทุกคนโห
พี่ไม่คิดว่าเราจะได้เยอะอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวเราไปหาเทปลาออกดีกว่าแต่นี่ดูที่ถือกระชังเนี่ยแจ๋วเลยมะ
เยอะเยอะเยอะ เออว่ะ
เออ
เฮ้ยขอบคุณร้าน เอส ที Fishing นะคะ
อ่า จริงนะครับ
นี่เราตกกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โหยาวมากกระชัง
โอ้โหเจ็บจี๊ด
เอาเดี๋ยวมานับปลารวมวันนี้ครับ
โอ้ ยังจะเทนี่มาอีก
นี่อ่าหนึ่งตัวเอ้ยแล้วก็มีให้เขาด้วยไม่ใช่เหรอ
ให้ให้เขาไปสองตัว
เออ
สามสามห้าสามหก
ทั้งหมดสามสิบหกตัวแต่ว่ามันมีตัวยักษ์อยู่ตัวหนึ่งน้องดีมนี่อ่ะ
สามสิบหกตัว ตัวของหนู
นี่ หกสิบสามเซนอ่ะ
ยังไงก็หกสิบอ่ะแต่ละตัวเล็กสุดก็
เออ ใช่ ตัวนี้หกสิบสามเซนโหอย่างใหญ่
ผลงานผลงานจากกระดี่
ไซส์ยักษ์มาก
ผลงานจากกระดี่ยางแลมเพจ
นี่ เอาบอมบอมบอมจับตัวนี้มาโชว์ดิจับนี้โชว์หน่อย
ปลาที่นี่แม่งแข็งแรงมากเลยเนี่ย
นี่ ตัวนี้พี่ตกได้นะครับโอ้โห
ความยาว
เอ้ยแล้วตัวไหนวะที่ทำคันหักอ่ะไหนไหนจับมาดูดิตัวที่คันคันหักอ่ะ
โอ้ ย
ไม่ได้ตัวมันขึ้นมาดิ
ไอตัวที่ทำ ไอตัวที่ทำคันหักมันอยู่ในน้ำอะเด็
ไม่ได้ตัวมันขึ้นมาดิ
โอ้โห เพิ่งจะรีวิวเมื่อวันก่อนนะครับคันละหมื่นสองไปแล้วนะครับเลฟแบล็กนะครับไกด์ เอ จี เอส ของน้าบอมครับคันในตำนานของน้าบอมนะครับไกด์คาร์บอนนะครับไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้เธอ
โอ้เธอ
เจ็บจี๊ด
มีแต่ท่านผู้ชมสมน้ำหน้านะฮะ
ผลงานวันนี้ของเรา
โอ้โห
ก็ได้จากมาเอบินะคะทุกคนแต่ตัวนี้ขาหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เออ
กลายกลายเป็นปลายางมาเอบิแล้วนะตัวนี้
อ่า
เลาะไป
มีใครมีใครล้ออ่ะ
แล้วก็ หัวจิกเดี่ยวโป๊กแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกระดี่ยางแรมเพจนะ
นี่กระดี่ยางแรมเพจอยู่กับพี่นี่นะครับก็กระดี่ยางแรมเพจก็ได้ปลาตัวใหญ่มาเหมือนกันนะน้องดีนเขาเขากอมานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะได้จากปลายางแหละเพราะว่าวันนี้กินปลายางซะเยอะ
ตอนตอนเช้าอ่ะเนาะได้จากปลายางเนาะ
คือบอกไว้เลยนะครับปลายางมาเอบินี่รวยทุกทริป
รวยทุกทริปจริงอ่ะผลงานก็มีให้เห็น
แม่ รวยทุกทริป แน่นอนรวยทุกทริป
โคตรเก่ง
ตัวนี้นับไปยังเนี่ยไอตัวที่พี่โดนทับอยู่
<laughs> นับไปยัง
งั้นหกสาม
นับไปยัง
อ๋อไม่มีตัวของใครวะเนี่ยหอยบอมนี่หว่าสามสิบเจ็ดตัว
เจ็ดสามเจ็ดอ่ะ สามเจ็ด
ของเขามันโดนทับอยู่นะตัวนี้ยังไม่ได้นับหรอก
อ๋อสามสิบเจ็ดตัวโอ้โหโคตรเยอะ
สามเจ็ดละกันเถอะ นี่
สุดยอดโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
ตายเลยอ่ะ
สวัสดีครับนี่ปลารวมนะครับอือหือ